าวปิ้นฟ้าวอย่างเร็วๆนี่นะเพิ่นสิลุ้นเงินแสนแล้วนี่นะเพิ่นสิลุ้นเงินแสนแล้วมื้ออื่นนี่นะ เพิ่นตื่นเต้นว่าคนสิได้เงินแสนพี่น้องอย่าช็อกเด้อถ้าเกิดว่าเบอร์โทรข่อยโทรไปได้เงินแสนสิบ่ช็อกอุ้ยขอบคุณคิงลูก ช็อกตั้งแต่ได้เงินหมื่นพี่ละไปได้ห้าพันพี่ละเอาพี่น้องค่ะเอออยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆซื้อโลชั่นน้องโตเกียวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เงินแสนจะสิแม่พี่น้องให้คนได้ซ่าให้โลกได้ซ่าได้ลือพรุ่งนี้นะคะเราจะแจก หนึ่งหมื่นห้ารางวัลนะคะแต่ว่าเงินแสนเขาจะแจกวันที่สิบสามแต่ว่าถ้าใครซื้อก่อนก็คือคุณจะได้ลุ้นก่อนเลยนะคะเจ้าจะได้ลุ้นก่อนเลยอ่าได้เงินหมื่นก็ดีใจแล้วได้พี่น้องได้เงินห้าพันได้สองพันได้หนึ่งพันก็ดีใจเพราะว่าโลชั่นน้องโตเกียวแจกเงินแสนนะคะโลชั่นน้องโตเกียวแจกเงินแสนหัวอย่างพี่บัตรพี่แลน
อืม เนาะตัวเจียวทอดตัวเจียว
อืม เออโตเจียวโตเกียวก็ว่ากันไป
ตัวเจียว
เออ ใกล้แล้วนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะตอนนี้แอดมินก็กำลังอ่าเช็คออเดอร์นี่ค่ะเจเพนกำลังนั่งเช็คออเดอร์แล้วก็ ปิ้นนะคะคืนนี้เราคงไม่ได้นอนเพราะว่าเราต้องรวบรวมรายชื่อแล้วก็ปิ้นแล้วก็จับออกอ่าตัดตัดตัดฉลากอ่าตัดฉลากฉลากของเขาก็จะเป็น ชื่อที่อยู่บนโทรศัพท์ชื่อที่อยู่บนโทรศัพท์นะคะแต่ถ้าใครสั่งในระบบดูดซึ่งเป็นวีลีจะเป็นเลขอ่าจะเป็นเลขเขาเรียกว่าอย่างเลขออเดอร์นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่สั่งกับตัวแทนสั่งกับตัวแทนสั่งใน ไลน์ แอด สั่งในเพจหมอลำแพรวพราวนะคะทุกคนจะมีสิทธิ์ลุ้นทุกคนนี่เลยพี่น้องค่ะพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ทั่วโลกได้รู้ว่าแพรวพราวแจกจริงแจกใหญ่แจกจริงโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวแจกจริงต้อนรับ น้องโตเกียวที่กำลังจะคลอดเร็วๆนี้นะคะผู้ใดอยากได้อยากลุ้นเงินแสนนะคะจ่ายแค่สามเก้าเก้าคุณจะได้อะไรบ้างในกล่องสามเก้าเก้านะคะ นี่เลยจ้ะโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวหลอดใหญ่มูลค่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่ในกล่องอ่า โลชั่นน้องโตเกียวหลอดเล็กเก้าสิบเก้าบาทอ่า หลอดเล็กพกพาเก้าสิบเก้าบาทมูลค่าในกล่องประมาณหกร้อยบาทในกล่องนี้แต่คุณจ่ายเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่งฟรีแบบโอนปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะใครสนใจให้พิมพ์สนใจมาเลยใครสนใจให้พิมพ์สนใจมาเลยรีบๆเลยวันนี้คืนนี้เราจะนั่งเคลียร์ออเดอร์กันนะคะล็อตแรกเคลียร์ออเดอร์ล็อตแรกสำหรับคนที่ซื้อตั้งแต่วันที่เราเปิดโปรโมชั่นมาจนถึงวันนี้นะคะจนถึงคืนนี้รีบๆเลยใครอยากลุ้นเงินแสนเจ้าของเงินแสนอาจจะเป็นคุณเจ้าของเงินหมื่นอาจจะเป็นคุณเพราะฉะนั้นสามเก้าเก้าคุณซื้อคุณบรูปแน่นอนไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะมูลค่าในกล่องมีมูลค่าหกร้อยทุกกล่องคุณจะได้แบบนี้ทุกกล่องแต่จ่ายเพียงแค่สามเก้าเก้าใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยจ้ากำลังแพ็คของพี่น้องสั่งกับตัวแทนก็ได้ด้วยจ้าเด้อ